ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เอาแล้วเป็นเรื่องขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่นะครับทางรัฐบาลเองออกมาแถลงข่าวเรื่องของการที่นะครับจะนำเงินของธกสมาทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งแน่นอนครับก็เป็นที่ถกเถียงเป็นการพูดถึงนะครับแล้วก็เป็นการทางฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าสามารถทำได้โอ้โหทำตรงนี้ตรงนี้นะครับยกกฎหมายตรงนี้มาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วจะทำได้ไม่ได้ก็คงจะต้องรอดูแต่บอกได้เลยครับว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะนำเงินของธกสมาทำเพราะมันผิดวัตถุประสงค์แน่นอนซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้งานเข้าอย่างหนักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าสหภาพธกสนะครับออกแถลงการส่งเรื่องให้สครแบงก์ชาติและกฤษฎีกาช่วยตีความรัฐบาลสามารถกู้เงินธกสเพื่อนำไปดำเนินโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง แสนล้านบาทได้หรือไม่ย้ำนะครับขบวนการต้องถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือสร สรธกสออกแถลงการถึงการใช้เงินกู้ของธกสเพื่อดำเนินโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่าทันทีที่มีการ ให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับที่มานะครับทันทีที่มีการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับที่มาของแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลส่วนหนึ่งจะขอกู้จากสภาพคล่องส่วนเกินของธกสจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง แสนล้านบาทก็เกิดคำถามว่านะครับการขอกู้เงินดังกล่าวของรัฐบาลตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรธกสมาพศสองห้าหนึ่งเก้าสามารถกระทำได้หรือไม่สถานการณ์ในอดีตนะครับกรณีวิกฤตจำนำข้าวเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการไม่สามารถมีมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการเงินได้ <coughs> ดังนั้นจึงมีการพยายามจากฝ่ายการเมืองกดให้บอร์ดธกสอนุมัติเงินจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อนำไปจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ถือใบประทวนมาจำนำกับธกส ดังนั้นสหภาพแรงงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือวงเล็บว่าสรธกสในขณะนั้นจึงมีความชอบธรรมในการคัดค้านการนำสภาพคล่องส่วนเกินไปใช้ในโครงการโดยไม่มีมติของคณะรัฐมนตรีรองรับทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าผู้ฝากเงินส่วนรัฐบาลในปัจจุบันเป็นรัฐบาลที่อยู่ในอำนาจเต็มดังนั้นจึงได้มีการประชุมคณะกรรมการนะครับสรธกสรอบพิเศษเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด เพื่อพิจารณาว่ารัฐบาลสามารถกู้เงินธกสเพื่อไปดำเนินโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจำนวน หนึ่ง จุดเจ็ดสามสอง แสนล้านบาทได้หรือไม่ โดยมติคณะกรรมการสรธกสได้ดำเนินการให้ดำเนินการดังนี้ มติของคณะกรรมการนะครับให้ดำเนินการดังนี้หนึ่งเนี่ยส่งเรื่องให้หน่วยงานกำกับดูแลธกสได้แก่สำนักงานคณะกรรมการกำกับนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสครและธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อพิจารณาว่ารัฐบาลสามารถกู้เงินธกสไปดำเนินการโครงการดิจิตอลวอลเล็ตได้หรือไม่สองส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อพิจารณาข้อกฎหมาย ว่ารัฐบาลสามารถกู้เงินธกสไปดำเนินการโครงการดิจิตอลวอลเล็ตได้หรือไม่สามให้ธนาคารเร่งสื่อสารทำความเข้าใจทั้งภายในและภายนอกองค์กรว่าในปัจจุบันธกสยังมีการดำเนินการใดๆกับรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนื่องจากอยู่ในระหว่างการพิจารณาให้ความเห็นจากส่วนงานกำกับดูแลตามข้อหนึ่งและข้อสอง ทั้งนี้นะครับสรธกสยืนยันว่าการดำเนินการใดๆของธกสเกี่ยวกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะต้องถูกต้องตามกฎหมายรักษาผลประโยชน์ขององค์กรและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าผู้ฝากเงินกับธกสสมกับคำฝันของธนาคารเคียงคู่รู้ค่าประชาชนอันนี้แหละครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละนะครับคนที่ออกมาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นหรือเปล่าว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะมันมีปัญหาโครงการดิจิตอลวอลเล็ตมันไม่ได้คิดมาให้รอบคอบไม่ได้คิดมาให้ดีนะครับแต่มันคิดมาแบบชุ่ยๆพอถึงเวลาก็จะไปเอาเงินตรงนี้มาตรงนู้นมาตรงนี้มาต้องบอกเลยครับผมเชื่อมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า เดือนนะครับ ไตรมาสสี่นะครับไม่ไม่มีการได้แจกแน่เพราะตอนนี้ เงินยังไม่ได้อยู่ในมือ แหล่งที่มาของเงินไม่ว่าจะเป็นปีหกเจ็ดปีหกแปดและธกสไม่ใช่ว่าจะได้นะครับ บอกว่าจะเอามาก็เหมือนกับที่ผ่านมาบอกว่าจะเอามาจากออมสินจะเอามาจากการออกพรบเงินกู้จะเอามาจากตรงนั้นตรงนี้แต่ถึงเวลาก็เอามาไม่ได้เหมือนกันครับปีหกเจ็ด หกแปดและธกสอาจจะเอามาไม่ได้ก็ได้สุดท้ายแล้วก็เลื่อนไปอีกสุดท้ายก็ออกมาแถอีกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้และอาจจะมีสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคืออะไรครับ อ้างว่าคนนั้นขวางคนนี้ขวางคนนู้นขวางคนนี้ขวางครับ ตาบาปให้คนอื่นทั้งที่เป็นความผิดของตัวเองรัฐบาลนี้จำไว้นะครับว่ารัฐบาลนี้คือรัฐบาลที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนเพื่อมาเป็นรัฐบาลมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ